สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้วันนี้มาเจอกับ ทีมงานช่าง เอ่อช่างจ่อย ช่างจัน ช่างสนครับอ่าเนี่ยฮะ เนี่ยฮะช่างจ่อย อันนี้คือ แมคโคร ปิดเพลงให้หน่อยครับโอ้เสียงดังมาก เออ ผิดจุดไม่ใช่ อันนี้รถหกล้อ HINO FC ร้อยยี่สิบฮะ อันนี้เราเปลี่ยน เปลี่ยนกระบะ เปลี่ยนพื้น เอ่อ เปลี่ยน เปลี่ยนเขาเรียกอะไร ตรง ตรงคัดซีแล้วก็ เอ่อ อะไรอะคาน คานเก่าเป็นไม้ผุหมดแล้ว อันนี้เปลี่ยนเชื่อมเหล็กเรียบร้อยแล้วนี่กำลังเชื่อมอยู่ครับ ดูดูฮะ อันนี้ช่างจัน มือเชื่อม มือเชื่อมมือหนึ่งอะมือหนึ่งอยู่บ้าน อันนี้ช่าง ช่างหยอง อันนี้เป็นสารพัดช่าง อันนี้ช่างจ่อยกำลังพ่นสีครับ เห็นไหมฮะ อันนี้ช่างซนครับ ผู้คุมงาน อันนี้เราใช้เวลาทำประมาณ อันนี้วันที่สาม วันที่สาม เพราะว่าช่างไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ ฮะ ดูดูนี่ โอ้โห ฝีมือมากเลยครับ เนี่ยฮะ เก็บสีเก็บอะไรเรียบร้อย อ่ะ ฝากติดตามหน่อยแล้วกันนะครับ เดี๋ยว ใครมี ข้อสงสัยอะไรก็ ติดต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวผมลงเบอร์โทรไว้ เบอร์โทรช่าง นะ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณมากครับ
ว่าว่างว่าง ทางเขายังบ่ว่าง